สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้แอดมีเหรียญที่น่าสนใจอีกเหรียญหนึ่งนะคะ มารีวิว Airdrop ให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลของเหรียญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆให้แอดด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกเหรียญที่แอดเอามารีวิวให้ดูนะ เหรียญนี้นะคะมีชื่อว่าเหรียญARIZE นะคะ ซึ่ง Airdrop นี้นะคะเขาเพิ่งเปิดให้ทำเมื่อวานนะคะ คือวันที่ 12 นะ โดย Airdrop นี้นะคะเขาแจก 5,000 คนแรกเท่านั้นนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะ เหรียญ ARZ นะคะเขาแจกคนละ 100 ARZ นะแล้วก็แนะนำเพื่อนนะคะได้อีกคนละ 10 ARZ นะคะ แล้วที่สำคัญคือเหรียญ ARZ นะคะ list อยู่ใน Exchange ที่มีชื่อว่า MX นะคะ แล้วก็ Bitmart แล้วก็ Pancake Swap เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ AirDrop นี้นะคะ หมดเขตวันที่ 19 เดือนนี้นะคะ แล้วก็จะแจกจ่ายเหรียญวันที่ 27 นะ 27 พฤษภาคมนี้นะคะ เขาจะแจกจ่ายเหรียญนะ ฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องรีบทำกันเลยนะคะ กิจกรรมที่เขาให้ทำนะคะ มีง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีแค่ตาม Telegram ตาม Twitter นะคะไปกดจอยที่ Reddit แล้วก็ตามที่ Discord แค่นั้นง่ายๆ เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์นะคะทำกิจกรรมไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อม contract ของเหรียญนะ ไว้ให้นะคะ คุณก็คลิกเข้ามาได้เลยนะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้มากด Start ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้พิมพ์อักษรที่อยู่ในนี้ตรงไปข้างล่างนะคะ ให้เป็นการ Verify เนาะ จากนั้นนะคะให้กด submit my detail นะ หลังจาก submit my detail นะคะ ให้คุณไปติดตาม Telegram นะคะของกลุ่มนะ กดเข้าไปจอยได้เลยนะคะ จอยเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับออกมานะคะ แล้วก็ค่อยกดคำว่า done นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้คุณนะคะไปติดตาม follower Twitter นะ แล้วก็ไปกดไลค์นะคะ กด retweet ด้วยสำคัญนะคะ ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะ จากนั้นให้คุณเอาโปรไฟล์นะคะของ Twitter โปรไฟล์ลิงก์ค่ะมาแปะนะคะ ถัดมานะคะก็คือให้คุณไปติดตาม Reddit นะ ถ้าใครไม่มีบัญชี Reddit นะคะอาจจะต้องไปสมัครนะคะ มาสมัครฟรีนะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ให้คุณกดจอยไปที่เหรียญได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้คุณคลิกเข้าไปรูปด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเอาตัวโปรไฟล์ลิงก์ของตัวเองมาแปะนะคะ คลิกไปที่ My Profile นะคะ แล้วมันจะเจอเครื่องหมายคำว่าแชร์ตรงนี้นะคะ มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้แชร์โปรไฟล์นะคะ แล้วคุณก็ Copy link นะ เอาไปแปะไว้ตรงข้างล่างนะคะ จากนั้นนะคะกด Enter เข้ามาเลยค่ะ มันก็จะให้คุณเข้าไปจอย Discord นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกเข้าไปรูนะคะ ตรงนี้เลย คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นไปกดเครื่องหมายเยี่ยมนะคะ1ครั้งนะ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้คุณติ๊กตรงสี่เหลี่ยมนะ ติ๊กตรงบล็อกนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาคำว่าเสร็จสิ้นนะ จากนั้นให้คลิกกันคำว่า verify อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ไปกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมานะคะสำคัญคืออย่าลืมเอา username Discord มาแปะไว้ด้วยนะคะ แปะให้เรียบร้อยนะ จากนั้นมันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ ให้คุณใส่กระเป๋าของเหรียญ ARZ นะคะแอดแปะ Contract ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อาจจะใช้ตัวที่เป็น Trust Wallet นะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ Add Custom Token นะคะ วางไป Smart Chain นะ จากนั้นก็ไปตรง Receive นะคะ แล้วก็สำเนามาได้เลยค่ะ แปะ address เราลงไป ในส่วนตรงนี้คุณต้อง recheck ข้อมูลด้วยนะคะ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกต้องให้กดคำว่า start เพื่อไปแก้ไขนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กด confirm นะ พอคุณกด confirm แล้วเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นคำว่า well done นะคะ จากนั้นให้กด balance นะคะ เพื่อ recheck นะ ของแอดขึ้นแล้วนะคะว่าเป็น 100 ARZ นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้เป็นเชิญเพื่อนได้นะคะ แนะนำเพื่อนได้ 10 เหรียญนะ 10 เหรียญ ARC นะคะ ก็เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ได้เหรียญกันครบทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดต้องไปแล้วนะ ขอบคุณทุกๆ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมนะ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ